ผมถามพี่หน่อย วันนี้พี่จะเอาไงกับบอสหลังจากที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยคือพี่ยังจะเก็บบอสไว้ใช้งานอื่นๆไหมหรือจะให้ออกจากไหทองคำไปเลย
สิ่งที่ตัดสินใจในวันนี้แล้วเนี่ยหลังจากผ่านมา สามสี่ วันเนี่ยผมว่าน่าจะให้น้องได้ออกจากไหทองคำผมว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องมันจะมันจะเสียหายไปเรื่อยๆเพราะว่าทาง
ออกเลยเหรอฮะ
เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงที่ไปเล่นคอนเสิร์ตในแต่ละที่เนี่ยถ้าไม่ใช่ว่า เต้นในท่าเด้งเด้าอะไรก็แล้วแต่นะถึงจะไม่เด้งไม่เด้าแต่ว่ามันก็อยู่ในซีนที่ต้องไปโยนมุกไปแต่ว่าถ้าโยนมุกไปแล้วคนที่ตอบโต้มาก็ยังเป็นน้องอยู่อย่างเงี้ยซึ่งน้องก็ต้องมาแสดงตัวตนอยู่ในซีนเนี่ยมันจะทำให้ เหมือนกับว่าเราไม่มีมาตรการในการรับรู้รับทราบมีมาตรการที่จะไม่ใช่ว่าบทลงโทษหรอกเพียงแต่ว่าเราก็ ทำให้มันสถานการณ์มัน ดีขึ้นบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ดูถูกความความรู้สึกของแฟนเพลงครับ
อืม อืมอืม
ก็ต้องขอขอขอความร่วมมือกับน้องตรงนี้ว่ายังไงก็ต้อง
แล้วเขาว่าไงพี่บอกเขายัง
ลบไปก่อน ยังไม่เจอกันเลยตั้งแต่วันเหตุการณ์